ถ้าให้ผมแปลนะ ทรายไหล เป็นภูเขาเลยอะ เฮ้ยตอนลงไปมันสวยนะ จริงๆมันต้องใช้สมาธิมากนะพี่งานแบบนี้
ก็เลยเด็กๆมาทำก็จะหมวกสามารถใช้สมาธินิดนึง
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะบอกว่า แค่ทรายในกรอบเนี่ยก็สามารถสร้างอาชีพให้กับคนคนหนึ่งได้นะครับแล้วมูลค่าเป็นหมื่นๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเวิร์กช็อปสุดน่ารักนะครับแสนมินิมอลทรายในกรอบเล็กๆน่ารักเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับพี่เอลี่สวัสดีครับ นี่คืองานถูกไหมที่แบบเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
นะ พี่เฮนรี่ไม่รู้ว่าจะเรียกงานแบบนี้ว่าอะไรในภาษาไทยถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับ
Moving Sandscape
moving
Sandscape
sandscape moving sandscape นะครับผมนี่เป็นแบบนี้ถ้าให้ผมแปลนะ ทรายไหล ทรายไหลที่ไปอยู่ในท้องแล้วทรายมันไหลออกมา อ๋อนั้นทรายไหล พี่ลี่ครับของร้านของพี่ลี่นี่ชื่อร้านเรียกว่าอะไรนะครับ
ร้านเราจะชื่อ Fickle Lifestyle ค่ะ
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่
ร้านที่เกี่ยวกับศิลปะส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าลูกค้าก็เข้ามาทำเป็นเวิร์กช็อป
ศิลปะ เวิร์กช็อปต่างๆ
เราก็จะมีทำเทียนหอม
เทียนหอม
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
แล้วก็มีสาดสี
มีฮะสาดสี
ใช่เราก็จะมีห้องสาดสีด้วยแล้วก็จะมีทำโฟม
โห แต่วันนี้เราเอาแค่ตัวทรายลายก่อน ทรายลายออกมาในกระบวนการทำ process ทั้งอย่างทุกอย่างมันต้องมีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ material
ก็จะต้องมี เฟรมของเขาที่
ฟิล์ม
เป็นกระจกแล้วก็จะต้องมีทรายน้ำยาของเขาด้วย
ครับ ครับ
ใช่
พี่ลี่ครับแล้วอย่างชิ้นงานแบบเนี้ยระยะเวลาในการทำใช้เวลากี่นาที
จริงๆอันนี้จะไม่เกิน1 ชั่วโมง
แล้วถ้าผมทำไม่เป็นเลยอ่ะ
เราจะมีพนักงานคอยช่วย
คอยช่วยสอน
ใช่ ราคาหนึ่งชิ้นงานตอนนี้อยู่ที่890 บาทครับ
แบบเนี้ยนะ ลองทำไหม ลองทำดีกว่าไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันดูดีกว่าครับพี่เอลี่ว่าผมจะต้องเลือกอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างไหมครับห
ได้ครับ ได้
รือเป็นเซตวางบนหน้าโต๊ะนี่ได้เลย
เราก็เชิญ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำกันครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยวางบนโต๊ะมีอะไรบ้างครับพี่ตรงนี้ครับ
โอเคเราก็จะมีกระจกของเขา
กระจก
เราก็จะมีฐาน
ฐานวาง
ใช่ป่ะเราก็จะมีสายยางของเขา
ครับ
แล้วทั้งหมดเนี้ยเราก็จะมีทรายที่ลูกค้าสามารถเลือกได้
ทรายนี้สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้สีอะไรถูกไหมครับ
ใช่ ใช่จริงๆแล้วเราอยากถ้าลูกค้าอยากผสมเขาก็สามารถทำได้แต่เราจะไม่แนะนำให้เขาผสมเยอะเกินไปเพราะว่าเยอะเกินไปออกมาเขาก็จะเป็นแค่เป็นสีเดียวเลย สียิ่งเยอะเยอะใช่เปล่าเขาก็จะยิ่งเข้ม
อ๋อ ยิ่งเข้ม
ใช่ออกมาสุดท้ายอาจจะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราก็จะมี glitter ที่ว่าลูกค้าสามารถเลือกใส่เข้าไปด้วย
ครับ
glitter ก็จะทำให้เขามีจุดเด่นอีกนิดนึงโอเคเดี๋ยวก็สุดท้ายแน่นอนเราก็จะมีอันนี้ตัวหนังสือ
อันนี้ ตัวหนังสือโอเค
เป็นที่เราทำออกมาที่ว่าลูกค้าสามารถไปติดฐานได้
ครับ
บางคนเขาอยาก ให้เป็น ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
Happy birthday อ๋อนี่นู่นนั่นเราก็สามารถทำได้
ครับ เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเราทำกันไปด้วยแล้วก็เล่ากันไปด้วยนะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
มีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญเลยครับคุณพี่ครับสวัสดีครับพี่วิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาครับพี่วิว เชิญด้านหลังผมเลยครับทำยากไหมพี่
ไม่ยากค่ะเหมือนเราเหมือนเล่นขนมทำขนมขาย
จริงเหรอ ครับต้องเริ่มยังไงก่อนครับ
ก็เดี๋ยวใช้ถุงอันนี้ค่ะแล้วก็ตักทรายสีที่ชอบให้ได้45กรัม
ผมว่าน่าจะ ใกล้แล้วน่าจะประมาณ 35.7 และเลขที่ออกคือเละปุ 44.9 ถือว่าโอเค 45 กรัมนะครับเสร็จแล้วครับพี่รีบเสร็จแล้วครับพี่วิวยังไงต่อครับ
ครับ
พับขอบถุงค่ะแล้วเดี๋ยวลองปิดเลย
พับขอบถุง โอเค
เก่งนะ
เฮ้ยตอนลงไปมันสวยนะ เป็นภูเขาเลยอ่ะ มาดูดิใจเย็นดิทุกคนผมใช้สมาธิอยู่นะทุกคนจริงๆมันต้องใช้สมาธิมากนะพี่งานแบบนี้
นิดหน่อย
ไม่นิดก็เยอะอยู่ประมาณนี้
ก็ <laughs> ก็ได้เด็กๆมาทำก็จะเหมาะกับที่เด็กๆมาทำเถอะให้เขาสามารถใช้สมาธินิดนึง
จุดเริ่มต้นของงานของพี่เนี่ยครับอาชีพเนี่ยมันเริ่มขึ้นได้ยังไงครับพี่ลี่
จริงๆแรกๆผมจะขายเป็นรองเท้าแตะ ที่เป็น custom อ่ะ
รองเท้าแตะที่ทำเองครับ
เรา ที่ใช่ใช่ก็เลยเหมือนกันก็เลยลูกค้าสามารถเลือกพื้นรองเท้าคู่รองเท้าแล้วก็มีพวกอ
handmade ทำมือเนี่ยฮะ
c เซสซอรี่ต่างๆที่ว่าลูกค้าสามารถตกแต่งได้
ครับ
ปีที่ไอเปิดที่ผมเปิดเนาะ
ครับ
ปี 2019 เดือน 10 เดือน 12แล้ว 2020 เจอโควิด
อืม
ปิดหมดเลย
เงียบเลยปิดเลย
ปิดเลยหลังจากโควิดเขาเริ่มเปิดใจให้ลูกค้าสามารถออกมาห้างได้แล้วเนาะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าหลังจากโควิดแล้วคุณก็เบื่ออยู่ที่ร้านนะเราก็เลยอยากทำเป็นร้านที่เป็นเกี่ยวกับเวิร์กช็อปงาน craft ที่ว่าลูกค้าสามารถเข้ามา ใช้มือทำเองอะ ที่ว่าเราก็เลยออกมาทำเป็นเริ่มจากเทียนหอม
เริ่มจากเทียนหอมก่อน
ใช่เริ่มจากเทียนหอมที่ว่าลูกค้าสามารถเข้ามาทำเทียนหอมของเขาได้เองที่ล่าสุดที่เราทำก็จะเป็นสายไหล
ครับ
จริงๆไม่ใช่เราอยากทำอันนี้นะแค่เราขี้เกียจ ทำให้ลูกค้ามาทำเอง
เฮ้ยอันนี้ดีนะ อันนี้เป็นไอเดียที่แบบเป็นธุรกิจใช้ว่าธุรกิจที่ ขายไอเดียแหละแต่เป็นไอเดียที่ลูกค้าต้องมาต่อยอดเอาเองเรามี material ให้นะเราวางให้หมดเลยทุกอย่างแหละแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าทำเอง
ทำเอง พอดีเราขี้เกียจทำโอเค
อืม โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครึ่งชั่วโมงพอดีพี่วิว
<laughs> เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่น้ำยา
ใส่น้ำยา
ใช่
ได้ครับ
นี่
นี่นะครับไหลออกมา
ออกไงได้
พี่รีบแล้วพี่รีบไปเรียนรู้งานศิลปะแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
พอดีผมเรียนที่สิงคโปร์ที่ว่าเป็นงานศิลปะด้วยจะเป็น art school อ่ะก็เลยค่อนข้างชอบก็ไป
ครับ
research มาที่ว่ามีอะไรที่ in trend เรามีอะไรที่เราทำได้เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนยังไงให้เขาน่าสนใจมากกว่าเดิม
อ่าครับ
อันนี้เป็นที่ ไหลออกมาก็ไม่เป็นไรไหลออกมาก็ไม่เป็นไร
นี่
เราเช็ดได้ จริงๆบีบแรงแรง
แรงๆได้ครับ
ได้เลย
อ๋อโอเค
แรงๆเลย
เสน่ห์ของการเวิร์กช็อปหรืองานทรายไหลเนี่ยพี่มันคืออะไรครับ
เสน่ห์ของเขาที่ว่าทุกครั้งที่ลูกค้าทำออกมาจะไม่เหมือนกัน
อ่า
คิดว่านะผมคิดว่าแล้วทุกครั้งที่ทรายไหลลงมา ลูกค้าจะบอกว่าดูแล้วเหมือนภาษาอังกฤษเป็น therapeutic นะ
Therapy
โอเค
เต็มยังครับ
ได้เนี่ยได้เลยโอเคได้
โอเค
ได้เลยเดี๋ยวเราก็จะสามารถเก็บงานให้ได้
อันนี้เสร็จแล้วเหรอฮะ
อันนี้ก็จะ ประมาณเสร็จแล้วแต่ว่าเราก็จะเก็บงานสุดท้ายเราก็จะเก็บให้ลูกค้าเพราะว่าเราก็ต้องเพราะว่านี้เปิดอยู่เราก็ต้องซีลให้
เปิดอยู่ ซีลให้
ใช่
อ๋อเนี่ย
โอเค อันนั้นเสร็จแล้ว เราก็เลยว่าให้ลูกค้าสามารถตกแต่ง
ตกแต่งนะครับ
ใช่ก็ต้องมีความตกแต่งถ้าอยากได้ดำกับดำก็ได้ดำกับขาวแน่นอนขาวก็จะ
ติดตรงนี้เหรอครับติดตรงฐานนี่เหรอครับ
ใช่ติดตรงฐานเนี่ยเราก็จะมีกาว
โดยใช้กาว
เราใช้กาวอันเนี้ย ถ้านิ้ว ใหญ่ไปนะเราสามารถใช้หนีบ
เทปดีกว่า TAPE จบ โอเค
โอเค
เรียบร้อยตกแต่งนี้นะฮะจะเป็นชื่อประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็เอาตัวนั้นที่พี่เฮลลี่ไปซีลมาไปเก็บงานอยู่นะครับแล้วมาเสียบบนนี้ก็สวยละ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เฮลลี่ฝากร้านหน่อยดีกว่าครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะทำงานเวิร์กช็อป feel ประมาณนี้ต้องเดินทางไปไงมีเพจไหมครับมีอะไรแจ้งได้หมดเลย
เรา เออ มีเราจะมี IG Facebook
ครับ
TikTok เราก็มีเราลูกค้าแค่ search ชื่อที่เป็น Fickle Lifestyle ก็จะหาเจอแล้ว
ครับ หาเจอเลย
ก็เลยหาเจอเลย
ต้องโทรมาจองก่อนไหมครับพี่เพราะเห็นบางทีลูกค้า
เราแนะนำให้ลูกค้าโทรมาจองก่อน
โทรมาจองก่อน
ทักมาที่ IG หรือ Line DM มาก็ได้
ครับ
มาอย่างไงมาจองก่อนเพราะว่าบางทีเราก็จะมีจัดงาน private ที่ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาได้
เข้ามาได้อ๋อแนะนำให้จองเข้ามาก่อนนะครับ
เราก็เลยใช่ก็ให้จองเข้ามาก่อนเลย
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ได้งานศิลปะอย่างน่ารักน่ารักเนาะ สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมเทปจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพอะไรนะครับหรือว่าธุรกิจอะไรนะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณผู้ชมนะครับติดตามกันให้ดีกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 6:30 นทางช่องไทยรัฐทีวีกด32วันนี้เทปและพี่เฮนรี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดี